มาครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oska Bob นะครับกับผมในเกม The Strongest นะครับในเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สาม นะ ก็ในวันนี้ครับเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีการแจก สิบ ตัวม่วงนะครับ โอเคนะฮะ ก็ในเช้าวันนี้มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเรานะครับผมจะได้ตัวตามที่เราได้การเลือกไว้ในเอ่อตามที่เราเลือกไว้หรือเปล่า โอเค มาดูกันนะครับ ก็ มากดที่ตัวม่วงครับ แล้วก็ตอนนี้นะผมเลือกไปที่ลูกแก้วทะเลลึกนะครับ โอเค ก็ขอให้มันออกเถอะรอบที่ แปดสิบอ่ะ เดี๋ยวสุ่มทีละใบก่อนนะครับ เผื่อสีทองมันออกนะ ก็รอบนี้นะครับผมก็บอกตรงๆว่าหวังสูงนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมานี่ คือมาไม่ได้ก็เออ ก็คือไม่ได้อะแต่ว่าทะเลไม่ได้นี่มันหนักนะครับ ไปครับผมโลแรกนะ โอ้โหเช้านี้แบตจะหมดเลยนะ โอเค ก็ได้คามาคิรีนะครับผมตัวแรกนะ ไปครับผมอีกหนึ่งโลนะครับ สุ่มไปค่อยๆเรื่อยๆไปเปื่อยนะครับผม ถ้าสุ่มเร็วก็หมดไวนะ ไปครับผมโลที่สอง กดข้ามไป ได้เป็นนิกาโมชินะครับ ตัวที่สองนะ ไปเหลืออีกกี่รอบการันตีวะ โลที่สาม ไปครับ น่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดนะ อีกประมาณสองโลการันตีนะครับ โลที่สี่เป็นโลที่ก่อนการันตีนะครับ รอบนี้นะ ขอดีๆ ขอสีทอง อู้สีม่วงนะครับ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วแล้วก็ โอเค เนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่ได้เนี่ย คุณโดนผมแน่คุณ นะ ถ้าคุณไม่ออกให้ผมนะครับ คุณ One Punch Man ไปโลการันตีครับ มา เอ้ย ไม่ใช่เว้ย อีกโลหนึ่งโลหนึ่งผมนับผิด ก็มุงเมืองไรเดอร์มาก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ยครั้งนี้แหละการันตีแล้ว ขอเหอะต้องออกนะครับ ถ้าไม่ออกก็โคตรจะงอมนะครับผมไอเซิร์ฟนี้เนี่ย ไปสายตามะขอดีๆครับผมมีการกระตุกนะน่าตัวใหม่นะครับ ขอลูกแก้วเท่านั้นสีทองมา ก็ ฮะ น้องสาวของฉัน กำลังทำการแสดงฮะ อะไรวะ โอ้โห แล้วคือแบบผมสุ่มไม่ได้เว้ยอะไรวะ เรียบร้อยโดนเกมเล่นนะครับ โอ้โห ลูกแก้วทะเลก็ไม่มีเล่นนะครับ ลูกแก้วม้าก็ไม่มีเล่น นี่กลายเป็นกระสอบทรายแล้ว ก็ นะครับ โดนไปแบบ มาเฮออีกสามใบอ่ะ อย่างนี้แบบถ้าออกมาก็ยังพอที่จะคุยกันได้นะ จี เอ็ม นะ ไป โลที่สองนะครับ หลังจากการันตีนะ เป็นสีฟ้านะครับ ไม่ออกอีกแล้ว แตงท็อปแบ็คโฮนะครับ โอเค ไป อีกสองใบนะครับ ออกมาเฮ้อะขอร้อง คือแบบตอนนี้ก็งอมจะตายอยู่แล้วนะ โอ้ สีฟ้านะครับผม เป็นลิลลี่นะ แล้วก็โลสุดท้ายครับ ต้องมาแล้วเว้ย ลูกแก้วทะเล คือแบบ โอ้โห โดนหนักจัดอ่ะ โอ้โห สีม่วงด้วย จงติดตามค่าบุกโจมตีนะ เป็น เอ่อ นันฟ้านะครับ มีอีกสองโลมาให้ลุ้นอีก คือต้องออกเว้ย ถ้าไม่ออกก็คือโคตรที่จะหนักนะครับ ไปครับ โลที่ ห้านะครับ หลังจากการันตีนะ ไป สีฟ้าอีกแล้ว เป็นตุ่นนะ โอ้โห เดี๋ยวเตรียมขุดไปบ้าน จี เอ็ม เลย โดนแน่ ไปครับ กดข้าม โอ้โห เรียบร้อย คือแบบไอดีนี้ผมว่าผมเกลือมากอะตั้งแต่เล่นมานะครับ โอ้โห มาตัวแดง ยี่สิบ ใบนะครับ ไปสู่วัคซีนแมนร่างสองกันดีกว่า คือมันต้องออกแล้วเว้ย มา โลที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ก็คือต้องออกนะครับ ผมสุ่มไป หลายรอบอยู่เหมือนกันน่ะ สองสามรอบมั้ง เป็นสีม่วงนะ โอ้ น้องชาย มีใครเกลือเท่าพี่เปล่า ไป รอบนี้นะครับ ขอเป็น แสงสีทองละกัน กดข้ามไป โอเคกระตุก ขอเป็นสีทองแล้วกันรอบนี้นะ ไปครับ สีทองวะ มา วัคซีนต้องออกแล้วครับ ออกจากคุกคนเกิน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห วัคซีนสอง ไปนะครับผมเลิกเล่นนะครับไอดีนี้นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนโคตรที่จะหนักนะครับ คือแบบไม่ออกเลยเว้ย แล้วหน้าตอนเกมเหมือนจะบั๊กอยู่นะตอนนี้นะ โอ้โห โหโดนหนักมาก ก็มาต่อกันนะครับผมกับในตอนสองทุ่มนะครับสองทุ่มยี่สิบนะ ก็นะตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ ก็น้องๆคงเห็นนะว่าทำไมพี่ถึงไม่ลงคลิปตั้งแต่เมื่อเช้านะ คือถ้าพี่สุ่มได้ลูกแก้วทะเลมาเนี่ย มันก็คงที่จะหูยแบบคือมันจะไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่ามันก็เตรียมจะได้เล่นนะครับ เพราะว่าลูกแก้วเนี่ย เออเดี๋ยวผมซื้อหงซื้อหินอะไรงี้มาก็น่าจะได้ ในไม่ช้านะครับ แต่เกิดว่ามัน มันเป็นเงี้ย มันได้ตัวอะไรมาเนี่ย มันได้เนี่ย เนี่ย โอ้โห เกมบั๊กอีกแล้ว มันได้ เอ่อ ไอกระบองเหล็กมาเนี่ย โอ้โห โดนโคตรที่จะหนักเลยนะ กระบองเหล็กอยู่ไหนวะ เนี่ย คือแบบโดนหนักมากนะครับ เออ ก็ไม่ไหวนะครับผมมาขนาดนี้แล้วสุ่มไม่ออกนะครับ ก็แล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมสุ่มตั๋วดำไปนะ เกิดออกหินพัฒนาฮีโร่มาอีกหนึ่งก้อนนะครับ โอ้โห หนักจัดอะแล้วแบบไม่มีลูกแก้วมาเล่นนะครับ ก็แล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ทำการเอ่อกดแพ็คเจ็ดเก้าไปนะ โอ้โห แล้วเกิดแล้วมันออกร้อยสี่สิบเพชรอะเนี่ย แล้วแบบผมบอกเลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็อาจจะไม่ได้เติมมานะแบบโอ้โห คือมันโดนหนักมากนะครับอดีนี้เนี่ย ตั้งแต่ตั๋วม่วงตั๋วดำโดนทุกอย่างเลยนะครับ ได้หินแบบพี่ ใช่ได้หิน ถูกต้อง เอ้ยไม่ใช่ได้หินนี่หว่าได้ตัว คือแบบมันเกลือมากเว้ย ใครมีเกลือระดับพี่ก็บอกได้นะ อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครเกลือกว่าพี่ไหมนะ มันแบบมันเกลือมากนะครับ ไม่ไหวจริงนะ ก็ เอ๊ะ มีใครทักมาอีกคนเหรอ ก็เดี๋ยวเรามาตีน้องกันดีกว่านะครับ ผมเหมือนมีน้องทักมาสองคนนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนเต็มนะ ผมยังรับ <laughs> เอาจริงขนาดเพื่อนยังเต็มไปนะครับผมติดตามคนโคตรเยอะ แล้วอ่าผมมาตีคนกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เหมือนจะมีน้องทักมาสองคนนะครับผม ก็เดี๋ยวหาคนแป๊บนึงนะ มาครับคนแรกนะครับผมมาอยู่กับน้องทีริน จี ดี นะ ก็นะครับ เตรียมโดนบ้า ยู อาร์ ตบเลยนะ ก็คลิปนี้เนี่ยมาตบน้องไม่กี่คนแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยตบแบบมันๆไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะงอมนะ โดนโคตรหนัก โอ้โห ไม่ว่าอะไรเลยเนี่ย โอ้โห มาครับสองล้านสองเข้าไปนะผมจากอโซเอ้ยจากทัตสึมากิแล้วเข้ามาปาดปักเก้าล้านสามครับล่วงไปสองตัว จากนั้นโจเซ่ครับระเบิดสนามพลังไปนะฮะ เก้าพันห้าร้อย แล้วบอมจงธรรมดาเข้าไปติดต้านทานนะครับ ดวงชกหมัดอชุกอชูล่าเข้าไป แปดหมื่นสองพัน แล้วจบเรื่องที่หนึ่งครับเรื่องที่สองทัตสึมากินะครับฟูยุไคคีเตะเข้าไปครับ สี่หมื่นสามพัน นะ แล้วมาครับผมเลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอดเหลืออยู่หนึ่ง target ไม่มีลูกไฟใช้แล้วยังไงต่อ โอเค ก็ตีธรรมดาเข้ามาทีนึงนะ แล้วโจเซ่ธรรมดาเข้าไป ultimate skill เข้าไปนะครับ ดวงเข้าไปชกนะครับ เกือบตายแล้วนะ ก็ฟูยุไคเข้าไปครับจากทัตสึมากินะแบมหมื่นแปดนะครับผมตีสนามพลังไปนะ แล้วเขาเข้ามาปาดนะปับปับปับแบมเจ็ดล้านหนึ่งโอ้ยโคตรแรงโอ้โห แล้วโจเซ่ครับผมกับด้วงไล่ต่อยเข้าไปเจ็ดหมื่นห้าครับ ตายไป อ้าว แปลกๆ ไม่ไหวเว้ย อะไรเนี่ย แล้วไม่มีลูกไฟใช้ครับผม ผมก็ด้วงฮะ ได้ทีเข้าชกนะครับผมเจ็ดหมื่นกว่า แล้วเขาเข้ามาป่าอีกทีนึงครับ อ่า ลูกไฟหมดอีกแล้วน้องชาย แล้วต่อยเข้าไปครับผม บัก บัก เจ็ดหมื่นห้าครับผม ตอนนี้ก็เริ่มที่หกแล้วนะ ค่อนข้างที่จะยื้อมากๆแล้วผมเจ็ด โอเค ก็โหแต่เกินอีกหกรอบ โคตรโกงอ่ะอัศวินอ่ะ เดี๋ยวรอผมกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แล้วก็น้องอีกคนนึงนะครับผมเป็น น่าจะเป็นน้องขอตังค์หน่อยครับนะ ไหนว่า ได้นกแต่ไม่มีหิน โอ้อันนี้ อันนี้เศร้านะ โอ้โห ติ๊กเกอร์เลยเนี่ยนี่นั่นอักเวิร์ด นี่ขอตั้งหน่อยครับอ่าฮะขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยครับ มาคนนี้นะครับผมอีกหนึ่งคนก่อนปิดคลิปแล้วกันนะก็ เหมือนเดิมนะครับผมโซนิกเปิดมาก่อนครับผมด้วยฝังสิ่งครับจ้วงเข้ามาที่สองแสนใส่ทัตสึมากินะอู้ทีมนี้ค่อนข้างค่อนข้างที่จะสูสีหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่มีอ่าไอตัวขี้โกงอย่างเจ้ามานะครับผมผมก็จริงๆก็ถ้าสุ่มได้มาปาดน้องยับยับนะสุ่มไม่ออกนะครับผมเตรียมตัวเละเป็นขี้นะครับต่อยมาสี่แสนหนึ่ง แล้วระเบิดปืนจากกลยิงเข้ามาครับที่สี่ target ขั้นสุดยอดสี่ สี่แสนหกครับ จากนั้นโจเซ่ครับผมโดนระเบิดสนามพลังไปมาครับผมชักดาบขึ้นมาแล้วโจเซ่เตะธรรมดาเข้ามาฮิวเลือดนะครับบ้ามแล้วโดนระเบิดสนามพลังไปปับ ระเบิด ปักเรียบร้อยเหลืออยู่สาม target นะตอนนี้ก็โจเซ่จะเป็น skill เข้าไปครับผมแล้วด้วงครับไล่ชกขึ้นมานะผมขออนุญาตปิดอ่า ulti bomb นะ นี่จ้วงเข้าไปทีหนึ่งจากนั้นก็ด้วงนะผมต่อยเข้าไปที่ จีนอสครับปัก สี่แสนหนึ่งครับผมล่วงไปนอนแล้วอัศวินเข้าไปปาดแสนสองครับเลือดก็ยังหายไปนิดหน่อยนะโอเคครับผมเริ่มเตือนที่สองครับด้วงไล่ชกมาก่อนทีหนึ่งปัก ล้านสี่นะผมบอมลงไปนอนแล้วนะจากนั้นก็ จีนอสไล่ยิงขึ้นมาขั้นสุดยอดหนึ่งแสนนะครับ แล้วฟินิกแมนนะผมตีธรรมดาเข้ามาปับปับหกหมื่นหกนะครับจากนั้นด้วงครับผมไล่ชกไปที่จีนอสครับบักสี่แสนหนึ่งครับตอนนี้เป็นด้วงปะทะด้วงกับฟินิกแมนนะโอ้ยแปดแสนเก้า แล้วเขาต่อยเข้ามาอีกหนึ่งทีจบเกมเลยหรือเปล่า โอ้ยแปดแสนเก้าจบเกมไปเลยครับโคตรที่จะโหดเลยนะด้วงน้องคนนี้นะ ก็ โอ้โห โอ้โหของสวยจัดอะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับผมไว้ประมาณนี้ละกันนะผมค่อนข้างที่จะโคตรที่จะเกลือนะครับผม ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เหลือตัวนั้นมันเหลือตัวนั้นไม่ซื้อแค่สิบใบนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะสุ่มได้ ม้าอย่างที่ใจอยากได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็ ก็ <laughs> ก็ดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมรอวอลกิวอยู่นะอยากจะวอลกิวมากๆนะครับผมก็ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้อยู่กิวอันดับหนึ่งนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าด้วยความที่เราเป็นหัวกิวเนาะเราก็จะ เป็นคน manage ลูกกิวนะครับผมว่าอยู่ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะก็มาดูกันนะครับผมว่า ในวันที่ยี่สิบแปดในอาทิตย์หน้าวันจันทร์หน้าเนี่ยมันจะมันมันจะหนุกสักแค่ไหนนะครับผมก็เจอกันครับผม ระหว่างคอที่ไม่มีคอเด็กครับเซิร์ฟที่ไม่มีคอเด็กปะทะเซิร์ฟที่มีคอเด็กนะครับผมว่าซูริวจะต่อยเขาเข้าหรือเปล่านะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ